สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านชั้นเดียวนะครับ เป็นหลังคาทรงจั่วสอง step นะครับเนาะ step หนึ่ง step สองนะครับ ถ้าจะนับเป็นสาม step ก็คือ step ที่สามจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ แบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านพงศักดิ์นะครับผมเนาะจำไว้นะครับผม แบบบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแบบบ้านพงศักดิ์นะครับ หน้าบ้านกว้างนะครับแปดเมตร แต่ถ้าจากซ้ายถึงขวาเลยมาถึง เสาต้นนี้นะครับ ถึงเสาต้นนี้นะครับ จะเป็น สิบจุดห้า นะครับผม แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับผม ก็คือหน้าบ้านหลังนี้นะครับ ที่ดินเนาะ อย่างน้อยๆนะครับ ก็ต้องมี สิบสอง เมตรนะครับผมเนาะ อ่ะ หน้าบ้านกว้าง สิบจุดห้า คูณ สิบสอง เมตรนะครับผม แบบบ้านพงศักดิ์นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ต้องการแบบบ้านเอาไปก่อสร้างนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม เสนอราคาแบบแปลนอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมเนาะ แบบบ้านพงศักดิ์มี สอง ห้องนอน หนึ่ง น้ำ หนึ่ง ครัว หนึ่ง โถงนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ระเบียงนะครับผม แบบบ้านพงศักดิ์เป็นเสาสำเร็จนะครับผมเนาะ มุงหลังคาเมทัลชีตนะครับผมเนาะ อันนี้นะ อ่า ฐานบ้านสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซน ก็คือตรงนี้นะ ห้าสิบ เซน ส่วนระเบียงจะสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับผมเนาะ อันนี้นะ อ่ะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของแบบบ้านพงศักดิ์นะครับ ที่พี่ๆเห็นอยู่นะตอนนี้เนาะนะครับ รายละเอียดงานตกแต่งไม่ว่าจะเป็น ม้านั่งเหล็กนะครับเนาะ ตรงนี้แล้วก็ การตกแต่งของกระเบื้อง หรือว่าจะเป็นหินจิ๊กซอว์หรือหินทรายนะครับผม อันนี้เป็นไม้ฝาเทอร่าตีทับเกล็ดนะครับผม อันนี้เป็นช่องระบายอากาศที่จะเข้าด้านหน้าแล้วก็ออกด้านหลัง หรือเข้าด้านหลังออกด้านหน้า เป็นการระบายอากาศในใต้หลังคาของแบบบ้านพงศักดิ์นะครับผม แบบบ้านพงศักดิ์เป็น หลังคาทรงจั่วนะครับสอง step แล้วก็โมเดิร์นหนึ่ง step นะครับผมเนาะ ก็ step หนึ่ง สอง สาม นะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูภายในนะผมปิดหลังคาลงก่อนนะ พี่พี่ เอฟ ซี จะได้เห็นแบบแปลนนั้นได้ชัดเจนนะครับผม แบบ บ้านพงศักดิ์นะครับสามห้องนอนนะ ผมพูดผิดนะสามห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงนะครับ ห้องนอนที่หนึ่ง ห้องนอนที่สอง แล้วก็ห้องนอนที่สามนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งจะเป็นห้องนอนที่ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูทีละจุดทีละจุดแล้วกันเนาะ อ่ะ มาดูที่ระเบียงก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะ ขนาดของระเบียงนะครับ อยู่ที่สองเมตรนะครับสองเมตร คูณแปดเมตรนะครับผมเนาะ ตรงนี้นะ อ่า ใช่ไหม วัดดูก่อนนะ เพราะว่าบางครั้งผมก็ลืมเหมือนกันนะครับผม อ่า จะอยู่ที่สองเมตรห้าสิบนะ ระเบียงกว้างที่สองเมตรห้าสิบ เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้สองเมตรห้าสิบ แล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับแปดเมตรนะครับผมเนาะ สำหรับตรงนี้นะครับความสูงของระเบียงอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนนะครับส่วนในตัวบ้านจะสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซนนะครับผมเนาะตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับเป็นบานยาวนะไม่ใช่บานฟิกนะครับเขียนให้เป็นบานกระทุ้งนะครับสามารถเปิดปิดได้รับลมรับอากาศได้ตรงนี้เป็น หินทรายหรือหินจิ๊กซอว์นะครับเป็นหินตกแต่งนะครับผมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับสำหรับห้องนอนที่หนึ่งนะครับผมเนาะอันนี้เป็นประตูหน้าบ้านนะครับเป็นประตูกระจกอลูมิเนียมนะครับ เลื่อนสลับซ้ายขวาตรงกลางนะครับส่วนซ้ายขวาตรงนี้ซ้ายขวาตรงนี้จะเป็นบานฟิกนะครับเนาะอ่ะเปิดเข้ามานะครับจะเจอกับห้องโถงที่มีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณหกเมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับหกเมตรนะครับผมนี่คือส่วนของห้องโถงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการวางทีวีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นทางเข้าของห้องนอนที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นโถงทางเดินนะครับจะกว้างอยู่ที่สองเมตรนะครับผมเนาะ พี พี เอฟ ซี นะถ้า พี พี เอฟ ซี นะครับฟังผมไม่ทันหรือไม่เข้าใจกลับมาฟังใหม่ได้ดีคลิปผมเนาะกลับไปกลับมานะครับดูจนกว่าจะเข้าใจนะครับผมผมจะพยายามบอกทุกส่วนทุกจุดนะครับเพื่อให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้เห็นแบบแปลน สาม ดี นั้นได้ครบถ้วนนะครับผมเนาะอ่ะ เข้ามานะครับห้องนอนที่หนึ่งนะครับจะมีขนาดอยู่ที่สี่เมตรคูณสี่เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ก็สี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ก็สี่เมตรนะครับบานที่หนึ่งบานที่สองบานที่สามนะครับมีสองด้านนะหน้าต่างหนึ่งแล้วก็บาน ด้านที่สองนะครับอันนี้จะเป็น กระจกอลูมิเนียมนะครับเลื่อนสลับตรงกลางซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกนะครับนี่ซ้ายขวาจะเป็นบานฟิกส่วนตรงกลางนะครับจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับส่วนบานยาวจะเป็นบานกระทุ้งนะครับส่วนสำหรับการหันหัวที่นอนนะครับแล้วแต่พี่ เอฟ ซี นะว่าอยากจะหันไปด้านทางด้านไหนนะครับแล้วแต่เลยนะครับผมเนาะเอาที่สะดวกเรานะครับผมเนาะอ่ะเข้ามานะครับไปดูห้องนอนที่สองนะครับผมเนาะห้องนอนที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับผม เปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดห้องอยู่ที่สามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะมีหน้าต่างสองบานสองด้านนะครับด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองบานที่หนึ่งบานที่สองนะครับมีหน้าต่างสองบานนะครับห้องนอนที่สองนะครับ สำหรับหันหัวเตียงก็เหมือนกันนะครับแล้วแต่พี่ เอฟ ซี อยากจะหันทางไหนนะครับเอาที่สะดวกเลยนะครับผมเนาะอ่าอันนี้มาดูที่ห้องนอนที่สามนะครับห้องนอนที่สามก็จะมีขนาดเท่ากันกับห้องนอนที่สองนะครับสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสี่เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สามเมตรห้าสิบนะครับแต่ห้องนี้จะมีหน้าต่างหนึ่งด้านแล้วก็หนึ่งบานนะครับผมจะเป็นบานเลื่อนสลับนะครับตรงนี้นะนี่คือบานเลื่อนสลับนะครับผมเนาะอ่าออกมานะครับเราไปห้องครัวกันดีกว่านะครับผมเนาะทางเดินตรงนี้สองเมตรสามารถวางสิ่งของได้ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราตู้นะสมมติว่าเป็นตู้นะครับจะกว้างอยู่ที่หกสิบเซนนะครับก็ยังเหลืออยู่หนึ่งเมตร กว่าๆนะครับเราสามารถเดินได้นะครับจะวาง ตู้กับข้าวนะครับหรือตู้โชว์หรือตู้รองเท้าอะไรต่างๆวางได้นะครับในตรงส่วนของทางเดินนี้นะครับผมเนาะอ่ะมาที่ห้องครัวนะครับห้องครัวจะมีขนาดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณห้าเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้สองเมตรห้าสิบนะครับแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้ห้าเมตรห้าสิบนะครับผมเป็นซิงค์ครัวยาวนะครับอยู่ในด้านเดียวนะครับผมแล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับแล้วก็บานซิงค์นะครับมีให้เนาะอันนี้คือห้องครัวนะครับอันนี้เป็นประตูทางเข้าห้องห้องน้ำนะครับนี่ประตูทางลงหลังบ้านแต่ ออกไปด้านหน้าบ้านนะครับเนาะตรงนี้นะนี่ก็จะมีบันไดสามขั้นนะครับนี่นี่คือประตูทางลงหลังบ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะอ่ะ ไปดูห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบนะครับผมผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับหนึ่งเมตรห้าสิบแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับสองเมตรห้าสิบนะครับผมเนาะมีชักโครก สายฉีดชำระ อ่างล้างหน้า นะครับคือตรงนี้นะครับแล้วก็ฝักบัวนะครับแล้วก็ท่อน้ำทิ้งแล้วก็ที่แขวนนะครับก็ตกแต่งนะครับผมในห้องครัวเฮ้ยไม่ใช่ในห้องน้ำนะครับผมเนาะโอเคก็ครบไหมครับก็ครบหมดทุกห้องเนาะนะครับอันนี้คือเป็นแบบบ้านพงศักดิ์นะครับ ขนาดพื้นที่ใช้สอยนะครับ หนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะครับผมเนาะสำหรับพี่ท่านไหนที่ต้องการแบบแปลนเนาะศูนย์ เก้า แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์เดี๋ยวผมพาไปดูโครงหลังคา นะครับผมเนาะอันนี้คือโครงหลังคาของแบบบ้านพงศักดิ์นะครับเดี๋ยวผมเปิดปิดให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูทีละตัวทีละตัวนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือเหล็ก อา ซี นะครับเหล็ก อา ซี ก็คือจะอยู่บนหัวเสานะครับจะมีแผ่นเพจรองรับไว้อยู่นะครับผมเหล็ก อา ซี นะครับแล้วก็มาดั้ง นะครับดั้งกับอกดั้งมาพร้อมกันนะครับจากนั้นก็มาจันทันนะครับอันนี้คือจันทันจากนั้นก็มาเป็นแปรหลังคา นะครับจากแปรหลังคาเราก็ติดตั้งไม้ฝาเชอร่านะครับ แล้วก็แผ่นเมทัลชีตนะครับทั้ง step หนึ่ง step สองแล้วก็ step ที่สามนะครับติดตั้งเชิงชายนะครับอ่าก่อนที่จะเมทัลชีตเนาะก็ต้องติดตั้งเชิงชายก่อนนะอ่านี่ครับนี่คือเชิงชายนะครับแล้วก็เมทัลชีตนะครับแล้วก็ ครอบสันแล้วก็ครอบข้าง นะครับผมเนาะอันนี้คือเป็นแบบบ้านพงศักดิ์เป็นโครงหลังคาเนาะของแบบบ้านพงศักดิ์นะนะครับผมเนาะตรงนี้อ่า ก็ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับดูแบบบ้านพงศักดิ์นะครับจนจบคลิปแล้วก็พากันคอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากได้บ้านทรงไหนอยากให้ผมรีวิวแบบบ้านแบบไหนนะครับก็ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านมาเจอนะครับ ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะเอาแบบบ้านที่ผมได้เขียนแล้วก็เอาลงให้พี่ เอฟ ซี นั้นได้รับชมกันนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับ